เฮ้ยวันเสาร์แท้ๆเลยอ่ะโอ้แล้วทำไมวันนี้เรายังต้องมาทำงานพิเศษอีก เฮ้ยแต่ว่ารุ่นพี่เขาก็หยุดไปนะ อย่างว่า งานคือเงินเงินคืองาน ถ้ามีงานอะไรได้เงินเยอะกว่านี้ก็ดีสิ เฮ้ยพี่เอกอยากได้งานที่มีเงินเยอะๆจังเลย เดี๋ยวลูกค้าจะมาละต้องรีบย้ายกล่องตรงนี้ก่อน เอาละ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปประจำที่เคาน์เตอร์ดีกว่า ยังไม่มีใครมาเลยแฮะ ตึ๊ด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 
โอ้โห พี่ฝนดูสิ เขียนจดหมายทำไมนานขนาดนี้ โอ้โห จอร์จฉันก็ต้องเขียนนานนิดนึงดีกว่าเขาไม่รับอ่ะ เอ้าเลยแล้วไงล่ะ นี่ไงถึงแล้วเราจะต้องส่งจดหมายที่นี่ล่ะ อืม แล้วดึกป่านนี้จะมีคนอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน นั่น เดี๋ยวนะ หน้าตาคุ้นๆ ใช่หรือเปล่า เฮ้ย ใช่อ่ะ พี่เอก
เชิญครับคุณลูกค้า เอาอะไรของพี่ฝนเนี่ย
ออกมานี่เลย ออกมานี่เลย
ออกไปทำไมพี่เอก
มาคุย มาคุย
พี่เอกต้องยืนอยู่ในนี้พี่เอกเป็นเจ้าหน้าที่
เออเอาหน้า เอาหน้าออกมา ออกมาก่อน ออกมาก่อน
เอ้ยคุณลูกค้าอย่าเข้ามาข้างในอย่า
เออ ถ้าไม่ออกมาจะเข้าไปข้างในแล้วนั่น
ว่าไง
ได้ข่าวมาว่าเนี่ย ดู ดูนี่ ดูนี่
ไหน
นี่ไง เห็นยัง
โหไปดูอยู่คนเดียวจะไปเห็นได้ไง
เห็นยังล่ะ เห็นยัง
อ๋อเห็นแล้ว
เห็นไหม เห็นว่าอะไรรู้เปล่า
เห็นแล้วพี่เอกมองเห็นเขาลางของความมีเรื่อง
<laughs> เขารับสมัครผู้เล่น Squid Game
อะไรอะเกมปลาหมึกจะไปอีกแล้วเหรอ
เออเออ ไปดิ ไปดิ ได้เงินเยอะนะ
เฮ้ยไปทีไรมีแต่เรื่องทุกที
ดูดิ โอ้โห เงิน เงินแบบสุดยอดเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห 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 ไปเปล่า ไปเปล่า
อ้าวแล้วทำยังไงอะ
นี่ไง มีจดหมายรับสมัคร
เหรอ
อืม
อ้าวอ้าวกรอกแบบฟอร์มมา
ไม่ต้องเขียนแล้วไม่ต้องเขียนแล้ว ไม่ต้องกรอกแล้วพี่ฝนกรอกมาให้เผื่อ
อ้าวแล้วพี่เอกยังไม่ได้เขียนเลยเดี๋ยวไปเขียนแป๊บนึง
เออไม่ต้อง ไม่ต้อง เขียนมาเผื่อแล้ว
อะไรเนี่ย
เขียนมาเผื่อแล้วเนี่ย เขียนมาเผื่อแล้วสองใบ
เออเออโอเคงั้นก็หย่อนไว้ตรงตรงนู้นเลยเนี่ย
หย่อนตรงไหนอะ
นั่นน่ะตรงเคาน์เตอร์น่ะวางไว้ดีนี่นี่เออวางเลย
เคาน์เตอร์เนี่ยนะโอเคโอเค วาง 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 วางเคาน์เตอร์แล้ว วางแล้ว
เออวางไว้
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มีชื่อพี่เอกด้วย พี่ฝนนะเขียนพร้อมเรียบร้อย เพราะว่ายังไงพี่เอกก็ต้องไปกับพี่ฝนอยู่ดี
แล้วไปวันไหนอ่ะ
ไปพรุ่งนี้ก็ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวโหพี่เอกยังไม่ได้เตรียมชุดเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวคืนนี้ไปนอน แล้วก็ไปรีดเสื้อผ้าเรียบร้อยนะ เตรียมไปพรุ่งนี้โอเคป่ะล่ะ
อ่าอ่าโอเคโอเค
งั้นวันนี้แยกย้ายก่อนนะ
ได้งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปร้านหาชุดก่อนดีกว่า
รีบกลับบ้านไปหาพ่อ
ไปแล้วร้านร้านร้านเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดพี่เอกยังไม่ได้ซื้อชุดใหม่ต้องนานแล้วโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ว่าแต่ว่าพรุ่งนี้เราต้องไปเอาชุดไหนดีเนี่ยเฮ้ยมีสีเหลืองสีส้มด้วยโอเคซื้อวิกไปด้วยดีกว่า
นี่ไงทุกคน Squid Game ยูนิคอร์นเห็นไหมเราเจอแล้วสุดยอด
เฮ้ย ตัวอะไรอยู่ข้างหลังนี่หมาชิบะ
นี่นี่นี่หมาชิบะเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะตัวล่ำมากเลยยองฮีเตรียมพร้อม ยองฮีมาแล้วผมเล่นกันแล้ว
เฮ้ยอะไรมืดๆน่ะอ๋อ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 ไปผิดทาง
มาแล้ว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  ยองฮีอยู่ไหนเนี่ย นี่ดูดิเขามียูนิคอร์น
แล้วแล้วตัวนี้เขาขี่ยูนิคอร์นเหรอสองตัวเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ ดูดิยองฮีขี่ยูนิคอร์นน่ะมาเล่น Squid Game มาเจ๋งขนาดไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
ดูหลอนๆชอบกล
ฮึบ มาแล้ว
<laughs>
ฮึบหยุดเฮ้ย
อะไรของพี่ฝนเนี่ย เฮ้ย
ยองฮีขี่ยูนิคอร์นมาเล่น Squid Game โอ้โห
โอ้
ฮึบ
เรายังรอดกันอยู่นะ
ยังรอดยังรอดยังรอดอยู่
เฮ้ย
นี่เรายังรอดอยู่ทุกคนเรายังรอดอยู่
เฮ้ย
เรายังอยู่
ตื่นเต้น
เรายังอยู่
ดูหน้าดิ เฮ้ย
นี่ยองฮีขี่ยูนิคอร์น
โอ้น้ำเข้าไปแล้วอะ
นี่เป็นไงล่ะ เราหยุดถ่ายรูปก่อนไม่ได้ เอ้ยต้องรีบไป ปึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกออกมาถ่ายรูปก่อน
นี่เห็นไหมอุ้ยสวยอะอย่างสวยยองฮีขี่ยูนิคอร์นอะ เฮ้ยเอ้ยนิดเดียว เข้าแล้ว เย้ เดี๋ยวคราวนี้เราจะนั่งอะไรดีอะนั่งวีลแชร์สายลุงดีไหมอะ
มันมีเหรอวีลแชร์สายลุง
เออมีวีลแชร์สายลุงด้วย นี่เดี๋ยวพาไปดูนี่เอานี้นี่นี่นี่วีลแชร์สายลุงนี่นี่นะวีลแชร์สายลุงเฮ้ยเพื่อนเรียกวีลแชร์สายลุงสิ
เนี่ยเหรอวีลแชร์เนี่ยเหรอ
เฮ้ยไปแล้ว
อ้าว เราได้อะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิเมื่อกี้มันเท่ากันเปล่า วีลแชร์
เฮ้ย ไป
ได้วีลแชร์สายลุง เอ้ ไปแล้วทางไหนเนี่ย
มาแล้วมาแล้วทุกคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว
มาแล้ว อยู่ไหนกันเนี่ย
นี่อยู่นี่นี่นี่ไอ้
ฮะ
เฮ้ยดูดิดูดิเฮ้ยวีลแชร์สายลุงอะสุดยอด
เรนโบว์วีลแชร์เฉย
เออ ไปยังไปยังไปยังพร้อมแล้วไปแล้วไปแล้ว
พร้อมยัง
ฮึบเฮ้ย
ยื้อ
อุ้ยเราไม่ได้ยินเสียงอะ โอ้ยไม่ยอม ไม่ยอม อุ้ยสามสิบเก้า Robux จ่ายไม่ได้
ฮะ
กลับไปใหม่ได้ยังอะไม่ยังอะไม่ได้หรอ โอ้ยพี่เอก
นี่พี่เอกมาแบบนิ่งๆ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เลย เดี๋ยวเอาใหม่วีลแชร์สายลุง
นี่มานิ่งๆ
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่
ใช่ไหม
เข้าไปยัง โอ
โอ้โหเป็นไงที่หนึ่ง
้ยผ่านแล้วว่ะ
เฮ้ยได้ที่สองได้ไงเอ้า
ที่สอง
เฮ้ย
เอาตาย
<laughs>
ตายเฉย
เซ็งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่
แล้วจ่ายไปยังสามสิบเก้า Robux
ไม่รู้มันจ่ายไปยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเข้าไปใหม่วีลแชร์สายลุงชอบ
ดูทรงแล้วว่าจะเรียบร้อยสามสิบเก้า Robux
ไม่รู้อ่ะมันจ่ายไปยังไม่รู้แต่ว่าเข้าไปไม่ได้
อืม
มาแล้ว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 
อะไรคือ roller mode อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนี่ไงโอ้โหเป็นเป็นโรลเลอร์เบดล่ะ
โอ้ยเป็นโรลเลอร์เบด แล้วมันจะหยุดอยู่ไหมเนี่ย พร้อมยังทุกคนโอ้ดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอด สุดยอดเลยอ่ะดูดิโหเพื่อนเต็มหน้ากระดานเลยอ่ะ
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างๆเนี่ย
ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พร้อมยัง
มันหยุดป่ะเนี่ย
หยุดหยุดหยุด
เฮ้ยมันหยุดหยุดมันหยุด เฮ้ยมันได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยไปพี่ฝนไปเร็วจังอ่ะ
นี่เราสเก็ตเข้าไปเลยอ่ะเอ้ยโห
เฮ้ยโห
โดนเปล่า
เผลอขยับนึกว่าหยุดแล้ว เรียบร้อย
เฮ้ยคราวนี้เราได้ jetpack เหรอ
ใช่แล้ว
jetpack ใช่ไหม
ตี
เฮ้ย jetpack อ่ะเฮ้ยดูดิคราวนี้เรามี jetpack สุดยอดเลยบินได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ดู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  เอ้ยนี่มันไอรอนแมนแล้ว <laughs>
เฮ้ยโหสุดยอด
พร้อมยัง
พร้อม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้าออกดีกว่า
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ
พร้อมพร้อม
เฮ้ย
เฮ้ย
เกือบไปหันหน้าดีกว่า
โอ้โหดูดิ ข้างล่างมันเป็นน้ำอ่ะ
อ๋อมันเป็นน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวคราวนี้ผมจะชนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเบียดกันไปแล้วเบียดกันไปแล้ว
เฮ้ย
หยุด
เฮ้ย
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 เฮ้ยเกือบไป
นิดเดียว โอ้
เฮ้ย
เข้าแล้วเหรอ
เอ้าทำไมน้ำได้ที่หนึ่งอ่ะ โอ้น้ำมาจากทางขวา
โอ้คราวนี้คือ jetpack อะดูดิสุดยอด
เท่เลยอ่ะเจ็ตแพ็กอ่ะ
เป็นไงพี่เอกมันเปล่า
เออตลกดีแปลกๆดีอ่ะ
เออแปลกดีมันมากๆเลยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเล่นกันใหม่นะวันนี้กลับบ้านก่อนแล้วไม่ไหวเหนื่อย
โอเคแค่นี้นะ
<laughs> บาย
บายจ้า